สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันเป็นประจำกับรายการคุยเฟื่องเรื่องพระออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 5 โมงถึง 6 โมงพบกับคุณวันชัยสุพรรณทางช่อง MV Star Channel ส่วนทุกวันอาทิตย์พบกับผมอนุชาทรงศิริและ jakowitแย้มวงทางช่อง MV บางกอก Channel แห่งนี้ แล้วช่วงเช้าๆ
ครับ
ครับ
ตั้งแต่6 โมง ไปจนถึง7
ครับ
โมงครึ่ง
ครับนะช่วงนี้หลายจังหวัดก็ดูรายการเราไม่ได้เพราะน้ำท่วม
นะครับ ครับเพราะน้ำท่วม
โอ้โหนะฮะ
นะก็เห็นแล้ว
แม่
นะพูดง่ายว่ายังน่าเป็นห่วง
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็น่าสงสารเยอะแยะเลย
แล้วก็
นะครับ
มีพายุเติมเต็มมาตลอด
ครับ
เดี๋ยวก็มีที่นู่นที่นี่อะไรเข้าภาคเหนืออีกแล้ว
ครับ มาใช่ครับ
นะฮะก็แหมน่าเห็นใจนะ
ครับมา
คนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเขาลำบากจริงๆ
ครับ ครับ
แต่ก็ไม่รู้จะช่วยเหลืออะไรกันยังไงนะฮะเขาบอกว่าบางคนเนี่ยนะฮะพอของช่วยเหลือไปเนี่ย
มาก็ ครับ
ไปอยู่ได้ไม่กี่วัน
ครับ
อย่างปลากระป๋องหรืออะไรแต่มีอะไรเนี่ยก็ขาดแคลนแล้วก็หมดลง
ครับ อ๋อฮะครับครับ
นะฮะแล้วบางคนเขาแนะนำว่าถ้าจะบริจาคกันจริงๆนะ
ครับ
ขอเป็นตัวเงินเลยดีไหม
แล้วเขาจะไปซื้อที่ไหนคุณนุชา
คื
บางอย่างเนี่ยตลาดมันไม่ไหวเข้าไม่ได้แล้วอ่ะ
อพวกเนี้ย
ครับ
บางทีเนี่ยเดี๋ยวจะมีช่องทางไปเองได้ นะฮะช่องทางในการที่จะซื้อเนี่ยขอให้เขามีตังค์เถอะนะฮะเพราะว่าในส่วนของของเนี่ยบริจาคเนี่ย
เหรอ ครับ
บางคนเนี่ยหน่วยงานบางหน่วยงานเขาเอาไปอยู่แล้วแต่บางหน่วยงานที่จะไปสมทบเนี่ยนะอย่างธรรมดาเนี่ยจะเข้าไปช่วยเหลือเขาเนี่ยขอเป็นตัวเงินดีกว่านะถ้าจะเข้าไปนะฮะ
ครับ ครับ อ๋อคือ ครับ
คือในบางส่วนที่เขาเข้าไปมันมีของกินอยู่แล้วของกินของใช้เนี่ย
อ๋อเข้าใจเข้าใจครับครับฮะฮะ
นะฮะอย่างหน่วยหลายๆหน่วยเขาก็มีของกินของใช้มีอะไรมันไปซ้ำกัน
ครับ ครับ
แล้วในส่วนที่เขาต้องการของอย่างอื่น
ฮะฮะฮะ
เขาไม่สามารถจะหาซื้อได้
อ่าฮะฮะ
ฉะนั้นถ้าคุณจะไปที่หลังเนี่ยขอเป็นตัวเงินไปเลยดีกว่า
ครับ ไปตัวเงินไปแจกไปแจกแจกแจก
แจกเลยดีกว่านะฮะจาก200 300 500อะไรก็ว่ากันไปแต่ละบ้าน
แจกแต่ละบ้าน ทีนี้แต่ละบ้านเนี่ยก็มีข่าวมาว่า
นะ ครับ
ถ้าพอพวกนายทุนน่ะ
ฮะ
นายทุนเงินกู้อ่ะ
ครับ
พอรู้ว่าได้ตังเงินสดเนี่ยมันมาตามเก็บไม่ได้ตังค์เลย
โอ้โหอันนั้นมันก็อันนั้นก็เกินไปนะฮะแต่ก็มี
เออผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมสงสารนะ
ฮะ
สงสารเขาเนี่ยซึ่งมีข่าวจากอะไรต่ออะไรมาผมได้ดูรายการโทรทัศน์เนี่ยนี่เขาตามตัวเขาตามจับกันอยู่เนี่ย
ครับ ฮะ
เออน่าเห็นใจเขาว่าเขายิ้มแย่แล้ว
เนี่ย พอโดนมรสุมอย่างนี้แล้วก็มรสุมชีวิตก็เข้ามาอีก
ครับ ครับ
นะฮะก็ลำบากเหมือนกันนะ
ก็เห็นใจเขาอ่ะไม่รู้ทำไงนะคุณนุชา
ฮะ ครับ
มันอย่างนั้นแต่ถ้าพูดถึงว่าเป็นตัวเงินก็โอเคอ่ะ
ครับบางคนที่มีฐานะนะ
โอ้ครับ ครับ
มีฐานะแล้วสามารถจะรวบรวมเงินได้อะไรเงี้ยก็ไปบางในส่วนของพื้นที่ที่ท่านไปเนี่ยนะท่านก็เอาตัวเงินเนี่ยไปแล้วก็ไปมอบให้เขาเลย
ครับ ครับ ไปมอบให้เขาเออเออก็ดี
นะฮะก็ไปแจกคือไปแจกเองเลยแต่ทีนี้ว่าคนที่เขาเป็นนักการเมืองเนี่ยมันมีข้อจำกัดอยู่
ครับครับ ครับ ไม่ได้
ไม่ได้อย่างพวกรัฐมนตรีหรืออะไรแต่มีอะไรเนี่ยแต่ถ้านักธุรกิจเนี่ย
ใช่ ครับครับครับ ครับ
นะฮะที่รวบรวมมาได้เนี่ยจะไปเนี่ยนะฮะก็ไปแล้วก็ไป
มา ปะ
ไปแจกเขาเลยนะมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะก็เหมือนบางคนเนี่ยพอได้เงินแล้วเนี่ยมันเหมือนสารพัดนึกอ่ะ
ไปได้ ครับครับ ครับครับ ฮะ
สามารถจะซื้อได้อะไรได้เลยใช่ไหม
อ้าวก็ เงินมันเขาเรียกว่าสิ่งวิเศษอะ
ครับ
สามารถที่จะทุกอย่างแลกสารพัดชนิดได้เลยอะใช่ไหมที่หาก็ทุกวันนี้ก็คือหาของวิเศษ
ครับ ฮะ หาเงิน ของพิเศษ
หาของวิเศษใช่ไหมล่ะ
ครับฮะ
จะบอกว่าแก้วสารพัดนึกอย่างที่คุณอนุชาว่าเนี่ยมันก็ถูกต้องอ่ะ
ครับ ครับ
มีอยู่อันเดียว
ฮะ
สามารถที่จะแลกอะไรได้หมดอ่ะทุกอย่างในแม้แต่ชีวิตเนี่ยมันก็ยังแลกได้เลยอ่ะ
แล้วจริงๆนะฮะประเภทจนกระจุกกับรวยกระจายเนี่ยเอ้ยรวยกระจายเอ้ยรวยกระจุกสินะ รวยกระจุกจนกระจาย
อะ
คือจนไปทั่วเลย
อะ
ไอ้รวยเนี่ยเป็นหย่อมๆใช่ไหมเห็นนักการเมืองไหมพี่ไม่รู้ทำอะไรกันมาได้มากมายขนาดนั้นนะ
อะ อะ ไม่รู้กี่ร้อยล้าน
โอ้โห
คุณนิชาเคยได้ยินไหมว่าโอ้โหกูเนี่ยจนยิ่งกว่ามึงรวยอีกฟังแล้วงงนะเขาระหว่างเพื่อนกับเพื่อน
เออ อะไรฮะ
ที่เขามาเจอกันนะ
ครับ
กูเนี่ยจนยิ่งกว่ามึงรวยนี่พูดไปขอโทษนะท่านผู้ชมนี่พูดภาษาชาวบ้าน
ครับ
มันยังไงวะอธิบายกันไม่ได้เลยว่ามึงก็ยิ่งรวยยิ่งรวยกูก็ยิ่งจนยิ่งจนก็บอกกูที่จนยิ่งกว่ามึงรวยนี่เนี่ยเขาว่าอย่างเงี้ยไหม
เออ ค่อนข้างแปลกนะไอ้คนรวยก็ยิ่งรวยยิ่งรวยยิ่งรวย
ยิ่งรวยเข้าไปไอ้คนจนนี่ก็จนเอาจนเอา
แล้วรวยแบบน่าตกใจอ่ะ
ฮะฮะ
คือเขารวยเป็นชั่วโมงอ่ะ
ฮะฮะฮะครับ
เขารวยเป็นชั่วโมงพอเดือนหนึ่งอย่างพอเขาแจ้งบัญชีทรัพย์สินไว้เนี่ยนะ
ฮะฮะ ครับ
พอหมดไปปุ๊บ
มา
โอ้โหเข้ามาอีกต้อง
เพิ่มมานะ
เพิ่มมาเยอะเลย ไม่รู้มายังไง นะฮะ
เขามีวิธี
เขามีวิธี
อันนั้นเราจะไป
นี่เขาบอกว่าเพียงเล็กน้อยนะ
ครับ
ที่เปิดบัญชีอะไรมาเนี่ย
ฮะฮะฮะ
เขาบอกที่ไม่เปิดเผยอีกอ่ะ
และไอ้ที่ไม่เปิดอีก
ที่ไม่เปิดเผยอีกนะ
อันนี้เป็นเรื่อง
แบบประเภ
ครับ
ทคนเดี๋ยวนี้นะฮะมีหลายบ้านแล้วหลายครอบครัว
ครับ ครับ
ที่รวยๆเนี่ย
ครับ
คือเงินเนี่ยไม่ได้ไปฝากธนาคาร
อยู่ในเซฟ
ไม่ได้ไปแจ้ง
ครับ
นะฮะอะไรต่อมีอะไรบางคนเนี่ย
ครับ
ฝังไว้เลย
อยู่ในพูดง่ายอยู่ในเซฟอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่เรื่องของเขาอะเอาว่าอยู่ในเซฟก็แล้วกันนะ
นะฮะ อยู่ในเซฟนะอีกเยอะ
มีเงินใช้ตลอดทั้งปีทั้งชาติไม่รู้ทำมาหากินอะไรนี่ใช่ไหมตรงนี้นี่เป็นเรื่องของความสงสัยของชาวบ้าน
ความสงสัยของชาวบ้านแล้วความสงสัยเนี่ยมันก็เป็นความจริงซะด้วยนะ <laughs>
นั่นแหละครับ ครับ อ้าวแน่นอนถูกต้องใช่ไหมจะบอกว่าเอ๊ะ
นะ
ไม่เอาจะบอกว่าเอ้ยอย่ามาให้ผมแต่ไม่รู้มาทางไหนเยอะแยะเลย
ครับ ครับ ครับ
นะฮะอันนี้ก็ได้เรียกอะไรเคยได้ยินได้ฟังมาอะไรมาจริงเท็จยังไงเราก็ไม่รู้แต่บางครั้งก็ความจริงเป็นส่วนใหญ่ก็มี
ครับ แต่พอเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินออกมาเนี่ย
นะ ครับ
มีหลายๆคนนะพี่โกวิทพระเครื่อง
ครับครับ อ่าฮะ
เยอะเลยนะ
อ่า
โอ้โหสะสมพระเครื่องนะพระสมเด็จพระนางพญาพระอะไรต่อมีอะไร
ครับ ฮ่าฮ่าครับครับ
นะแจ้งออกมาโอ้โหเยอะนะแสดงว่า
ครับก็เอาไปเก็บเป็นตัวเงินไปได้
โอ้แสดงว่าคนเล่นพระเยอะ
ก็ได้เงินมานี่แล้วก็เอาไปซื้อเป็นพระเครื่องไว้นะใช่ไหม
สะสม นะ
ในพระเครื่องนี่เป็นมูลค่าอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
มันอย่างนั้นใช่ไหมแต่ไม่รู้ว่ามูลค่าเท่าไหร่
ครับ
ทีนี้มูลค่าของพระเครื่องเนี่ยสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้
ปรับเปลี่ยนได้
ไม่ได้อยู่ที่ไม่เหมือนทอง
ครับ
อย่างทองนี่มันตามตลาด แต่พระเครื่องนี่ตามตลาดพระเครื่องตามใจตัวเองบางครั้งนี่พระองค์ที่เราซื้ออาจจะซื้อมาล้านหนึ่งยกตัวอย่างแต่วันดีคืนดีอาจจะไม่มีราคาเลยก็ได้
ครับ ครับ
ใช่ไหมมันเป็นไปได้เสมอ
ครับ
อย่างเงี้ยนะก็เสี่ยง
แต่ทองช่วงนี้ขึ้นลงน่าตกใจนะ
น่าตกใจที่ใช่
นะ น่าตกใจนะมาขึ้นก็ขึ้นปึ๊ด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 เวลาลงพวบเลยนะ
ครับ เนี่ยมีอยู่วันบอกลง 2,000
ต้องมา
โอ้โหคนรีบไปเห็น
<laughs> นะ
ในรายการโทรทัศน์มีอยู่รายการผมจำไม่ได้คนไป มันอยู่ในห้างอะนะเต็มหน้าห้างเลยเอ๊ะเขาบอกท่านผู้อ๋อรายการสเก็ตข่าวเขาบอกลองดูที่ว่า
ครับ อ่าฮะ
ท่านผู้พวกเนี้ยจะมาทำอะไรกัน
ครับ
วิ่งขึ้นตึบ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 ขึ้นไปบนห้างมันมีนั่นอยู่หน้าร้านทองแจก
อ่าฮะ
ใบคิวซื้อทอง
ใบคิวซื้อทอง
โอ้โหยาวเลยคุณผู้ชม
นะ
คนเป็นหลายๆร้อยพูดง่ายๆโอ้โหคนเราร่ำรวยก็มีนะ
ร่ำรวยก็มีฮะ ที่ร่ำรวยก็บอกแล้วรวยรวยกระจุกไง
พูดง่าย รวยกระจุกแต่จนกระจาย
จนกระจายไงจนไปทั่วเลยนะแต่รวยก็มีเป็นหย่อมๆแต่ ก็ดีนะก็ดีนะฮะคนที่เขามีเงินเขาสามารถจะต่อเงินได้ไง
ครับ ครับครับ ครับฮะ
คือเอาเงินแล้วก็ไปทำธุรกิจอย่างอื่นแล้วมันก็ต่อเงินได้
ก็ดีเหมือนกันนะ
ฮะ
ครับนะ
มาแนะนำหนังสือก่อนพี่โกวิทนะนิตยสารเอกคัมภีร์
ฮะเอา ครับ
นะเอกคัมภีร์ฉบับ
ฉบับใหม่ดิ
ประจำเดือนนะฮะ
ฉบับในตุลาคมดิใช่ไหม
ตุ
ตุลาคม
ลาไปดูหน้าปกกันหน่อยฮะตุลาเป็นอะไรนะฮะหน้าปกนี่นะฮะเป็นล็อกเก็ตพระเจ้าตากสินมหาราชวัดหน้ากลาง
ครับ ครับนี่ อ๋อวัดหน้ากลางวัดหน้ากลาง
กรุงเทพนะฮะนี่นะฮะแล้วก็เนื้อหาในเล่มก็น่าสนใจมากมายไอเนื้อหานี่ผม
ครับนะแล้วก็ ครับ นั่นก็รูปเหมือนพระเจ้าตากสินใช่ไหม
ใช่ครับใช่ฮะ
ทรงม้าเนี่ยนะถือดาบเนี่ยนะฮะ
ส่งมา ใช่ฮะ
อันนี้เล็กหรือใหญ่เลยคุณนุชาขนาดให้บูชาหรืออยู่
อันนี้เป็นองค์ใหญ่เลย
อ๋อองค์จริง
<laughs> องค์จริงอะ
องค์จริงที่อยู่หน้าวิหาร
ครับอันนี้เป็นองค์จริงเลยฮะ
ครับครับ
ฮะก็แล้วก็เนื้อหาในเล่มก็น่าสนใจมากมายหลายอย่างเล่มนี้
ครับ
สมนาคุณพระอุปคุต
อ๋อ
ของหลวงปู่ทองดำวัดถ้ำตะเพียนทองจังหวัดลพบุรี
ของ อ๋อครับครับครับ
นี่แหละฮะหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปอีกเล่มหนึ่งฮะ
ครับฮะอีกเล่มหนึ่งก็นิสารพระเครื่องอภินิหาร
ครับ
นะครับ142นะฉบับเดือนตุลาคมเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็เราก็เปลี่ยนรูปแบบจากพระใหม่มาเป็นพระเก่าเหมือนเดิม
ครับ ครับ
นะเพราะว่าพระใหม่นี่ตอนนี้ก็หยุดไปพักหนึ่งสลับกันไปคุณนุชา
ครับ สลับกันไปฮะ
นะฮะแล้วก็ของสมนาคุณก็เป็นพญาเสือนอนกิน
โอ้โห
ของอาจารย์แดงวัดไร่
วัดไร่
นะวัดไร่
นู่นนะทางใต้นู่นนะปัตตานี
นะครับนะทางใต้นั่นนะฮะปัตตานีนั่นนะฮะเสือนอนกิน
ฮะแหมแต่ชื่อดีเสือนอนกินนะใครได้ไปนี่สบายเลย
นะครับนะ เสือนอนกิน นะพญาเขาเรียกพญาเสือนอนกิน
ฮะ
ครับนะฮะเนี่ยนะเป็นเนื้อผงอันนี้พิเศษขออาจารย์แดงทำมา
นี่แหละฮะ ครับ
1,000 องค์
ครับ
นะครับนะ
อ๋อนะฮะหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะของสมนาคุณสุดยอดอย่างนี้ต้องรีบหน่อย
ครับก็ ครับครับนะ ถ้าครับหาเลย
นะฮะช้านี่มีสิทธิ์หมดอดได้ของดีเลย
ครับ เล่มละ50 บาททั้งสองเล่มนะ
ครับ
คุณเอกคัมภีร์ก็ 50อภินิหารก็50 นะครับนะฮะครับ
ครับ ครับนะฮะแนะนำหนังสือกันอีก2เล่มนะฮะแต่เป็นพ็อกเก็ตบุ๊กนี่นะฮะ
ครับครับนะ
ก็สองเทพพุทธาคมคูณมงคลมหาลาภเล่มนี้นะฮะเล่มนี้ก็เปิดประวัติหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะแล้วก็เจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรกรุงเทพนะฮะสมนาคุณเหรียญนี้ครับ
ครับ ครับ ครับ
นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อคูณ
เหรียญ มงรุ่นมงคลมหาลาภ
ครับ
ครับ
นี่ครับเล่มนี้หาซื้อได้ที่นะฮะร้าน
เซเว่น
เซเว่นนะฮะอีกเล่มหนึ่งผมไม่ต้องถือนะฮะเดี๋ยวให้กล้องเข้ามาจับเลยนี่แหละฮะสุดยอดนะฮะเกจิอาจารย์ดังเนี่ยนะฮะ
ครับอีเลเว่น ครับ ครับ
21 รูปด้วยกันกับหนังสือย้อนรอยพระเกจิดัง
ครับ
เล่มนี้ก็สมนาคุณพระสมเด็จชิ้นฟักปลุกเสก2วัดด้วยกัน
ครับ
นะวัดระฆังแล้วก็วัดชัยโย
วัชโยอ่างทอง
วัดชัยโยอ่างทองเล่มนี้ตอนนี้ขายดีมาก
ครับ ครับ
นะเซเว่นถ้าท่านหาแล้วซื้อไม่ได้เนี่ยนะฮะก็ต้องรอ
ครับ
นะอาจจะเป็นเล่มถัดไป <laughs> อาจจะมีย้อนรอย2อะไรอย่างเงี้ยนะแต่เล่มนี้เนี่ยบางร้านยังมีอยู่
ครับ ครับ
นั้นก็ไปหาดูนะสำหรับเซเว่นอีเลฟเว่นนะ 2เล่มดังของเอกคัมภีร์นะในเครือเอกคัมภีร์เขาจัดทำ
ครับครับ ครับ ครับ ครับมีอะไรไหมเอสคุณนุชาเล่มที่แล้วเราจับฉลากกันไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
นะฮะ ครับ ได้ผู้โชคดีไปแล้ว
ได้ผู้โชคดีกันเรียบร้อยนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็
ครั้งนี้ก็เป็นพระศิวลีใช่ไหมพี่
ครับนะพระศิวลี
พระศิวลีมหาลาภหน้าตัก5นิ้วเนื้อโลหะของวัดหน้ากลางกรุงเทพเราเคยแจกไปแล้วองค์หนึ่ง
ครับนะฮะ ท่านได้เมตตา
ครับ
ให้มาอีก
ให้มาอีกนะก็นำมาเป็นของสมนาคุณเพราะว่าปีนี้เขาบอกว่าต้องบูชาพระศิวลีกับพระอุปคุต
นะครับนะฮะ ครับ โชคลาภ
โชคลาภนะฮะจะให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองเราก็อยากให้แฟนรายการเนี่ยเจริญรุ่งเรือง
แน่นอนนะครับ ครับ ครับ
ด้วยก็นำพระศิวลีเนี่ยมามอบเป็นของรางวัล
ครับ
ให้ร่วมสนุกกันด้วยการ
ครับ
SMS นะฮะพิมพ์
ครับ
PP ส่งมาที่ 4890011 นะฮะ4890011 นะองค์นี้จะเป็นของท่าน
ครับ ครับ
นะก็ร่วมสนุกกันนะพี่โกวิท
ก็เนื้อโลหะเนื้อโลหะนะฮะต้องบอกว่าเนื้อโลหะขนาดหน้าต่าง5 นิ้ว
ครั้งนี้เตรียมมา 1รางวัล
1รางวัล
ครับ
ย่อยๆยังไม่ได้เตรียมมา
ย่อยๆยังไม่เตรียมมาเดี๋ยวคราว
เดี๋ยวขอเวลานิดนึงขอเวลาหาหน่อย
หน้าคราวหน้าก็จะมาสมทบ
ฮะ ใช่ใช่ใช่
นะคราวหน้าจะมาสมทบอันนี้ก็กดไปก่อน
ครับ ครับ
นะสำหรับคนที่นะอยากร่วมสนุก
ครับ
นะ SMS นะพิมพ์ PP ส่งมาที่ 4890011พี่โกวิทมีพระเก่ามาบอกเล่า
ครับ จะว่าเก่าเลยก็ไม่เชิง
ครับกลางเก่ากลางใหม่
กลางเก่ากลางใหม่แต่สนนราคานี่ไม่ต้องพูด
ไปไกลแล้วนะก็สูงกว่าพระเก่าบางรุ่นอีกด้วยซ้ำ
พัก เก่าบางรุ่นนี่ยังอายต
ครั้บ
องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะครับคุณนุชา
ครับนะเป็นเหรียญเจริญพรล่างเจริญพรบน
ครับนะ
เดี๋ยว เราบอกไปก่อนเดี๋ยวมาอธิบายกัน
ว่ามายังไง
นะมันเป็นยังไงนะของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัด
ครับ ครับ ครับ
ระยอง
ครับ
นะปัจจุบันเนี่ยวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมเนี่ยนะฮะสนนราคาเนี่ยขึ้นไปสูงมากเลยนะโดยเฉพาะเจริญพรล่างและเจริญพรบน
ครับ ครับ
ผู้คนที่ ให้ความสนใจนะฮะ ราคาถึงไปมาก
ครับใช่
ด้วยเหตุว่าทางแถบนั้นเนี่ยเป็นแถบเศรษฐกิจนะ
ใช่ครับ
แถบจังหวัดระยองชลบุรีจันทร์นะเป็นแถบ
ใช่
นักธุรกิจจะเยอะ
ครับทั้งหมด
นี่พอนักธุรกิจเยอะเนี่ยพอเขามีเงินมีรายได้เขาก็จะมาบูชาวัตถุมงคลกัน
ครับ
แล้วเขาก็เก็บนี่แหละของหลวงปู่ทิม
ครับนะ
ก็เลยวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมเนี่ยก็เลยได้รับความนิยม
ครับแล้วก็
โดยเฉพาะเหรียญเจริญพรเนี่ย
ครับ
นะเป็นการตั้งชื่อให้ดูว่า เป็นมงคล
เป็นมงคลคำว่าเจริญพร
นะ เจริญพร
กับหลวงปู่ก็มีคนเคยถามหลวงปู่ว่าทำไมตั้งชื่ออันที่เนี่ยเป็นชื่อหลวงปู่ตั้งนะ
หลวงปู่ตั้ง
เราไม่ได้มาตั้งกันเองเหมือนยุคปัจจุบันนี้นะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าผู้จัดสร้างทีนี้พี่เจนพรเนี่ยแกจะทำอะไรแกต้องถามหลวงปู่เสมอ
ครับ
ก็เลยเข้าไปถามหลวงปู่ว่าหลวงปู่เหรียญลูกนี้จะตั้ง จะตั้งชื่อว่าเหรียญอะไรดีหลวงปู่ให้ชื่อว่าเหรียญเจริญพร
ครับ เจริญพร
ท่านก็บอกว่าคนมีไว้ก็จะเจริญรุ่งเรือง
นะฮะ คุณชินพรสุขสถิตเป็นคนจัดสร้าง
นี่มาอย่างนั้นนะครับ จัดสร้างถูกต้องนะครับเป็นจัดสร้าง
นะเป็นคนจัดสร้าง แล้วระยะหลังเนี่ยนะฮะคุณชินพรนี่ก็สร้างวัตถุมงคลมาได้รับความนิยมหมดเลยนะ
ถูกต้องถือว่าเป็นศิษย์ มีครู
ครับ
นะพูดง่ายๆเป็นถึงแม้จะเป็นฆราวาส
ครับ
นะก็ได้ไปอ่านองค์การบ้างอะไรบ้างต่างๆนะถือว่าเป็นศิษย์มีครูของเป็นศิษย์ของหลวงปู่ทิม
ครับ ครับ
หลายๆคนก็ให้ความยอมรับและให้ความเคารพนับถือ
ครับ
นะครับนะมันอย่างนั้นนะ
ฮะ ก็นี่แหละฮะก็ เหรียญนี้นะฮะเหรียญเจริญพรเนี่ยตอนแรกที่คิดทำเนี่ยไม่ได้กำหนดว่าจะต้องมีเจริญพรล่างหรือบน
ถูกต้องนะครับคุณนุชา
นะเพราะว่า คณะกรรมการการจัดสร้างเนี่ยโดยเฉพาะคุณชินพรเนี่ยไม่ได้ระบุแล้วว่าต้องเป็นล่างหรือเป็นบนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ฮะ ฮะ ครับมันเป็นเหตุโดยบังเอิญมาอย่างนั้นคือการทำครั้งแรกเลยเนี่ยที่แกะบล็อกมาเลยเนี่ยเป็นเจริญพรล่าง
บังเอิญ ครับ ครับ อยู่ข้างล่างคำว่าเจริญพรเนี่ยอยู่ข้างล่าง
นะฮะ อยู่ข้างล่างถูกต้องอยู่ใต้อาสนะของหลวงปู่
ครับ ครับครับ
มาอย่างนั้นทีนี้ก็พิมพ์ไปได้ไม่มากอะฮะ
ครับ
ก็บังเอิญบล็อกเจริญพรด้านหน้าเนี่ยแตก
แตก
พอแตกปุ๊บก็เห็นว่าพอสมควรแล้ว
ครับ
เลยพี่ชินพรแกก็เลยเอ้าไหนๆจะเปลี่ยนบล็อกใหม่แล้วก็
ครับ
ลดรูปหลวงปู่มานิดนึงแกะรูปสมัยเอาเจริญพรไปไว้ข้างบนมั่ง
ครับ ครับ
ก็เลยมีล่างมีบน
โอ้
แล้วก็เลยพิมพ์ต่อไปจนครบ
ครับ
ตามจำนวนที่ได้ขออนุญาตหลวงปู่จัดสร้างไว้
ครับ
มาอย่างนั้นก็เลยทำให้มีเจริญพรล่างและเจริญพรบน
ครับ
เรียนให้ผู้ชมทราบว่าปลุกเสกพร้อมกัน
พร้อมกัน
นะครับปลุกเสกพร้อมกัน
นะ ครับ